นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเดินทางกลับถึงประเทศไทยหลังเสร็จสิ้นการร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กสหรัฐภารกิจทั้งสี่วันไม่รวมเวลาเดินทางนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้พบปะผู้นำหลายประเทศกล่าวสุนทรพจน์รวมห้าครั้งพูดคุยกับองค์กรต่างๆสององค์กรอีกทั้งได้พบกับบริษัทระดับโลกทั้งเทสลา ไมโครซอฟท์ กูเกิล ซิตี้แบงก์ เจ พี มอร์แกน โกลแมน แซกและเอสเต้ลอเดอร์ที่สนใจมาลงทุนในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรอบเก้าปีที่ผู้นำประเทศไทยมีโอกาสพบปะเจรจาแบบทวิภาคีกับผู้นำนานาชาติและผู้บริหารระดับสูงบริษัทชั้นนำระดับโลกนอกจากนั้นนายกรัฐมนตรียังพบผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กที่เห็นลู่ทางให้บริษัทของไทยไปจดทะเบียนด้วยและหวังว่าปีนี้จะได้เข้าไปอย่างน้อยหนึ่งบริษัทอีกทั้งพบปะกับประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าพูดคุยกันถึงการเป็นเจ้าภาพร่วมจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกที่อาเซียนจะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันสามสิบสี่ ขอรับการสนับสนุนการพัฒนากีฬาฟุตบอลของไทยจากเดิมที่เคยได้ปีละ สองจุดห้า แสนเหรียญต่อปีให้เป็นปีละ สอง ล้านเหรียญ การเดินทางไปร่วมประชุมระดับโลกของผู้นำไทยครั้งนี้สะท้อนว่าที่ผ่านมาประเทศชาติสูญเสียเวลาและโอกาสไปกับผู้นำรัฐประหารอย่างประเมินค่าไม่ได้ทีมการประชุมปีนี้คือการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน สิบเจ็ด ข้อที่สมาชิกกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศที่เห็นควรพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมถึงภาวะโลกเดือดด้วย นายกรัฐมนตรีระบุถึงจุดยืนที่ประกาศในเวทีนี้ คือย้ำว่าไทยเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ผลักดันให้ประชาชนมีส่วนร่วมการปกครอง รวมถึงนำเสนอนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคที่จะยกระดับขึ้น เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกบริการด้านสาธารณสุขของรัฐได้อย่างสมเกียรติและมีศักดิ์ศรี อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนี้จะได้ต่อยอดเพิ่มการเจรจาใหม่ๆอีกระหว่างการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก เอเปก เดือนพฤศจิกายน ที่ซานฟรานซิสโกต่อเนื่องซึ่งต้องติดตามต่อไป